สวัสดงสวัสดีครับ เดี๋ยววันนี้เราจะมาทำการทดลองนะ ทดลองอะไรไปดูกันนะครับ เรื่องมันมีอยู่ว่านะ มีอาจารย์ท่านหนึ่งนะครับ ให้แบบฝึกหัดกิจกรรมไปนะ เป็นกิจกรรมอสอน เอ ไอ ว่างั้น อาจารย์เขาบอกอย่างนี้นะ กิจกรรมสอน เอ ไอ นะครับ ซึ่งในใบกิจกรรมเนี่ยอาจารย์เขาก็จะมีขั้นตอนการทำให้เรียบร้อยนะ หนึ่ง สอง สาม สี่ นะครับ แล้วก็มีคำถามอยู่ด้านขวา คำถามมีอะไรบ้างนะ เดี๋ยวก่อนจะไปทำการทดลองนะครับ เราจะต้องรู้เป้าหมายก่อนว่าเราทำการทดลองเนี่ย เราจะตอบโจทย์อะไรนะ ซึ่งโจทย์ในตอนนี้ก็คือมันมีคำถามอยู่ว่า เอ ไอ สามารถ เอ ไอ สามารถรู้ได้อย่างไรว่าภาพแต่ละภาพหมายถึงอะไร นี่คำถามที่หนึ่งนะครับ ส่วนคำถามที่สอง จากการทดลองใช้งานนักเรียนอาจจะพบว่า เอ ไอ ไม่สามารถแยกประเภทของภาพได้ชัดเจน นักเรียนคิดว่าจะต้องทำอย่างไร เอ ไอ ถึงจะแยกประเภทของภาพได้อย่างชัดเจนนะ ซึ่งวันนี้เราก็จะทำการทดลองนะครับ ตามตามตอนที่หนึ่งนี้เลย ก่อนอื่นเราเข้าไปที่เว็บไซต์นี้ครับ เว็บไซต์นี้เนี่ย อาจารย์เขาได้อัปโหลดไปใน Classroom แล้วนะครับ กลับไปที่ Classroom นะ กลับมาดูที่ Classroom หน่อย Classroom ไปดูที่ห้องตัวเองนะครับ มันจะบอกว่าส่งงานห้องตืดๆๆนะสอน เอ ไอ สัปดาห์ที่หกนะครับ แล้วก็คลิกเลย พอคลิกเสร็จแล้ว เราไปดูว่านี่ฮะลิงก์ตัวนี้ที่อาจารย์เขาให้มานะครับอ่าแล้วก็เอ่อตัวแบบฝึกหัดอ่าหรือแผ่นตัวนี้นะครับ ก็จะอยู่ใน Classroom เลยนะ ซึ่งตอนนี้ว่าห้อง หกทับสี่ ส่งมาแล้ว ห้า คนนะฮะ จากที่เราส่งสั่งงานไปนะครับ สองร้อยห้าสิบสาม คนส่งมาแล้วตั้ง ห้า คนนะครับ ปรบมือครับ สุดยอด โอเค พอคลิกเข้าไปที่ลิงก์นี้แล้วนะ เราจะไปทำการทดลองกันนะครับ พอคลิกเข้าไปมันจะเจอหน้านี้นะ ทำไมถึงต้องมาทำคลิปนี้นะ เพราะบางคนไม่มีคอมพิวเตอร์ที่บ้านนะครับ แล้วการใช้งานผ่านโทรศัพท์มือถือเนี่ยได้ลองแล้วมันไม่ได้นะ เพราะฉะนั้นคนที่ไม่มีคอมพิวเตอร์เนี่ยดูคลิปนี้แล้วสังเกตนะครับ สังเกตการทำงานเอา และก็ตอบคำถามเอานะครับออกตอบคำถามเลยนะ โอเค เรามาทำการทดลองกัน การทดลองเขาให้คลิกไปที่ Image Project นะครับ เลือก Standard Image นะ Model นะ มันคือการทำอะไรนะ การทดลองนี้เป็นการทดลองสอน เอ ไอ ให้รู้จักสิ่งที่เราต้องการนะ และพอ เอ ไอ มันรู้จัก มันเจอสถานการณ์แบบนั้นจริงๆเนี่ย ดูซิว่ามันจะวิเคราะห์ได้ผลลัพธ์ออกมายังไง โอเค ตอนนี้เข้ามาที่โปรเจกต์เรามีอยู่สองคลาสนะฮะ คลาสหนึ่ง คลาสหนึ่งเป็นการสอนให้ เอ ไอ รู้จักคำว่า รู้จัก รู้จักว่าคนอารมณ์ดีเป็นยังไงนะฮะ อารมณ์ดี ก็พิมพ์ลงไปเลยว่าอารมณ์ดีเนาะ คนอารมณ์ดี คนอารมณ์ดี อันที่สอง คนเศร้า อ่า เศร้าเขียนไม่ถูก บ้า บ้าไปแล้ว หยอกหยอกหยอกครับ อ่ะ คนเศร้า ทีนี้ เอ ไอ จะรู้ได้ไงว่า ไอ้คนนี้อารมณ์ดีมันเป็นยังไง คนเศร้ามันเป็นยังไง ก็เรานี่แหละครับ จะทำหน้าที่สอนมันนะ มันในที่นี้หมายถึง เอ ไอ นะ สอน เอ ไอ ให้รู้จักว่าคนอารมณ์ดีมันเป็นยังไง อ่ะ มาสอน เอ ไอ ให้รู้จักคนอารมณ์ดีกันหน่อยครับ ในโปรเจกต์นี้นะ มันจะเป็นเว็บแคมนะครับ ดีมีสองเว็บแคมสองตัวนะ โอเค ทีนี้ให้มันรู้จักคนที่อารมณ์ดีก่อนนะ แล้วก็กดที่ปุ่มสีฟ้านี่เลยนะครับ เราจะป้อนอารมณ์คนอารมณ์ดีก่อน คนอารมณ์ดีก็จะเป็นแบบนี้นะครับ อันนี้เราจะสอน เอ ไอ นะ พอเห็นไหมฮะ เรากดค้างไว้แบบนี้เนี่ย ตอนนี้ได้ไปแล้ว หนึ่งร้อยห้าสิบ ภาพ ไหมฮะ ตอนนี้เราป้อนข้อมูลให้กับเจ้า เอ ไอ นะ มันได้ไปแล้ว หนึ่งร้อยห้าสิบ ภาพ ยิ่งข้อมูลเยอะเท่าไหร่นะครับ ยิ่งข้อมูลที่เราป้อนให้ เอ ไอ เยอะมากเท่าไหร่ เอ ไอ ก็จะได้เรียนรู้นะมากขึ้นเท่านั้นนะ เอ ไอ ก็จะยิ่งฉลาดยิ่งขึ้น อ่ะ ทีนี้เราเสร็จแล้ว เราสอนให้ลูก เอ ไอ รู้จักคนอารมณ์ดีแหละ ทีนี้มาสอนให้ เอ ไอ ให้รู้จักคนเศร้าดิ คนเศร้าหน้าตาเป็นยังไง เหมือนเดิมครับ เศร้ามันจะเป็นยังไงนะเศร้า เศร้า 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 หน้าเศร้า ลืม ลืมกด ลืมกด ตอนนี้เริ่มแยกแยะไม่ออกแล้ว ระหว่าง คนเศร้ากับคนง่วง โอเค ได้ไป หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสาม ภาพ อย่างไวนะครับ ทีนี้ สอน เอ ไอ แล้วรู้จักคนอารมณ์ดี อารมณ์เศร้าแล้ว ต่อไปมา train ฮะ กระบวนการ train ตรงนี้แหละ ตัว A ตัวโปรแกรมนะครับ มันจะสร้างโมเดลขึ้นมา สร้างเหมือนสมองเทียมนะฮะ โครงข่ายประสาทเทียมอะไรอย่างเงี้ย ประมาณเนี้ย นะ มันจะสร้างโมเดลขึ้นมาของมันเอง นะครับ ซึ่งเราเวลาเราใช้งานแหละ เราก็จะเอาโมเดลตัวนี้ที่เรา train โมเดลขึ้นมาเนี่ย ไปใช้กับ เอ ไอ ได้เลยนะครับ เอ ไอ อยู่ตรงไหนเราก็โยนโมเดลเข้าไป โยนเข้าไปนะ ตัว เอ ไอ เนี่ยเป็นแค่ อุปกรณ์ เป็นแค่โปรแกรม นะ เปล่าๆนะครับ มันจะฉลาดหรือมัน จะไม่ฉลาดเนี่ย มันขึ้นอยู่กับไอ้โมเดลตัวนี้แหละ ที่เรา train มันนี่แหละ ที่เราจะโยนลงไปให้มัน นะ ทีนี้เราจะทำการ train โมเดลนะครับ การ train โมเดลยิ่งข้อมูลเยอะเท่าไหร่ จำไว้นะครับ การ train ก็จะนานมากขึ้นเท่านั้น นะ แต่ทีนี้ข้อมูลไม่เยอะนะ ร้อยกว่าภาพ มันก็จะ training สร้างโมเดลขึ้นมา สังเกตได้ว่าการที่เราจะเรียน เอ่อ เอ ไอ เนี่ยนะครับ ไม่จำเป็นว่าเราต้องเขียนโปรแกรมเขียนโค้ดเก่งๆ ไม่ใช่นะครับ หลายคนเข้าใจผิดว่า เฮ้ย เรา ต้องเขียนโค้ด ต้องเขียนโปรแกรม ไม่เจอ เอ ไอ ตายแล้ว เอ ไอ จะมาแทนคน แล้วคนเขียนโปรแกรม ไม่เป็นเนี่ยก็ตกงานเนี่ย จริงๆไม่ใช่นะครับ ยกตัวอย่างเช่น เอ ไอ ที่วิเคราะห์ผู้ป่วยโควิดอย่างเงี้ย สมมุติว่ามันมีนะครับ มีกล้องตรวจจับ เอ่อ เอ่อ มีกล้องตรวจจับ คนนะครับ พอคนเดินมาปุ๊บสามารถตรวจได้เลยว่าไอ้คนนี้เป็นโควิด คนนี้ไม่เป็น หรือคนนี้เข้าข่าย หรือคนนี้ไม่เข้าข่าย คนที่จะทำหน้าที่ train น่ะ ก็คือหมอนะครับ ไม่ใช่โปรแกรมเมอร์นะ โปรแกรมเมอร์เขาจะอยู่ในฝั่งที่จะเขียน เขียนซอฟต์แวร์ให้หมอเนี่ย train โมเดล นะ แต่คนที่จะ train เอ ไอ หรือ train โมเดลเนี่ย คือหมอนะครับ คือคนที่มีความรู้เกี่ยวกับ โควิด สิบเก้า หรือความรู้ในการรักษาโรค อ่ะ มาดูกัน เรา train เสร็จแล้วนะครับ ทีนี้มาทดสอบครับ ดูจอทางด้านขวานะ จอทางด้านขวาดูนะครับ ยิ้มครับ อ่า มันบอกว่า เป็นภาพ มันตรวจจับคนอารมณ์ดีตั้ง ได้ตั้ง เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะ เศร้า เศร้า ตอนนี้เศร้าแล้ว สังเกตนะครับ สีเหลืองกับสี สีชมพูนะ เศร้า เศร้า เห็นไหมฮะ มันจะทำการวิเคราะห์เรา นะครับ วิเคราะห์สิ่งที่มันเจอนั่นแหละ แล้วมันก็จะทำการเปรียบเทียบกับโมเดลที่เราได้สอนมัน นะครับ แล้วมันก็จะ ปล่อย output ขึ้นมา ให้เราได้เห็นว่า สิ่งที่มันเห็นมันวิเคราะห์ได้ยังไง ทีนี้ มันจะวิเคราะห์ตรงหรือแม่นยำหรือไม่แม่นยำเนี่ย มันอยู่ที่การ train ของเราและอยู่ที่ข้อมูลที่มันได้รับก่อนหน้านี้นะครับ นะเพราะฉะนั้นถ้า เอ ไอ ไม่ฉลาดนะครับ อย่าไปโทษ เอ ไอ นะครับ โทษคนที่ train เอ ไอ นะ ก็คือโทษคนที่สอน นะครับ โอเค เมื่อเราทำการทดลองเสร็จแล้วอย่าลืมนะครับ บันทึกการทดลองลงไปใน สอง ข้อนี้ แล้วทำการ อัปโหลดลงไปใน Classroom นะ เดี๋ยว เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ ถ้ามีโอกาสนะ ถ้าไม่มีโอกาสก็ไม่ได้เจอ บ๊ายบาย